สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้ นี่ proshow producer รุ่นไหนก็ไม่รู้ ผมใช้รุ่นนี้ ก็ไปเลย นี่จะเป็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ สร้างวิสาเจนรูปภาพไปก่อน ตรงนี้ ก็แอดฟอนต์ ง่ายจังนี่เรียบร้อยแล้วสามฟอนต์ เราก็ next นี่ music เราจะใส่เพลงอะไรผมจะใส่เพลง อ่ะเพลงกูจะ ไม่มาดีกว่า อืม โอ้ยแหละ นี่ อ่า อันนี้ก่อน next แล้วก็ลองจัดการให้ เอาเสร็จแล้ว ต้องเลือก ผมแนะนำแบบโลพอต้องสูงมาก เนี่ยผมเอาวิ วายสกรีนตัวหน้าจอน่าจะดีกว่า อืมเสร็จแล้ว นี่มันก็จะให้เราดู แค่นี้ อืม อืม อันนี้ก็ build การต่อเติม design ก็เลือก design ไหน caption caption นี่คือ คำคำเขียน เนี่ยครับเราจะใส่ว่า อะไร ฟอนต์นี่เราต้องไปหาโหลดเองนะครับ นะครับแล้วเขียนจะเป็น แบบตัวสืออวกาศอะไรเงี้ยครับแอร์ อันนี้ภาษาไทยเสร็จแล้วเราโหลดฟอนต์มา อาจจะไม่โหลดได้ แต่ เราคิดว่า อะไร นี่เราก็เลือกว่าจะเอาตรงไหน ใหญ่แค่ไหน หมุนยังไง เราก็เลือกเอาเองใช่ไหมครับ กดโอเค ก็จะอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆ อยากให้อยากให้ใคร อยากให้อยากลง YouTube ให้เพื่อนๆ อยากให้ Facebook แล้วก็กดคลิป ผมไม่เอาครับ ผมไม่อยากแชร์ให้เพื่อนๆเห็น แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ